มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ เป็นหุ้นเล็กสเปกแลนใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น KTMS นะครับ หรือว่าบริษัท KT Medical Service Company Limited นะครับ เป็นความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยบริษัท KT Medical ก็เป็นผู้ประกอบธุรกิจการให้บริการฟอกเลือดด้วยไตเทียมและระบบผลิตน้ำบริสุทธิ์สำหรับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมรวมทั้งการขายและการให้บริการที่เกี่ยวข้องทางการแพทย์อย่างครบวงจรด้วยคุณภาพและมาตรฐานระดับสากลนะครับ โดยตัวรายได้นะครับผม 105 ล้านนะครับใน Q1 2023 นะครับยังไม่มีรายได้เปรียบเทียบเพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดมานั่นเองนะครับ ตัวกำไรอยู่ที่ 2 ล้านบาทนะครับผมตัวหนี้สินอยู่ที่ 159 ล้าน ตัวสินทรัพย์อยู่ที่ 488 ล้านบาท คิดเป็น PE อยู่ที่ 50 เท่านะครับ ก็แปลผลได้ง่าย ราคานี้ก็ลงทุนกัน 50 ปีคืนทุนถ้าไม่โตกว่านี้นะครับ PBV Book Value อยู่ที่ 1.9 เท่าก็เกือบ 2 เท่าครับ ราคานี้ก็แปลผลได้ง่ายก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของก็เกือบ 2 เท่าเลยนะครับ DE ratio โดดเด่นอยู่ที่ 0.4 เท่าเท่านั้นนะครับ ถ้า DE ratio น้อยกว่า1นี่ก็ถือว่าดีมากในสภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะสบายนะครับ เหนื่อยน้อยหน่อยนะครับ ยิวปันผลมีมาให้ที่ 1% ต่อปีนะครับ ท่านใดสนใจเรื่องหุ้นหรือว่าบริษัทที่ทำเกี่ยวกับฟอกไตก็ลองไปศึกษาทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับสำหรับหุ้น KTMS นะครับเทรนด์ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่า valuation นี่ก็ถือว่าแรงซื้ออนาคตกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเรื่องของเชิง VI พื้นฐานก็ไปเป็นสายเทรดดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดยดูตัวกราฟ Time Frame มันพบว่ายังไม่มี MACD นะ เพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดบริษัทและก็ Data ยังไม่มากพอนั่นเองนะครับผมไม่เป็นไรก็ไปดูตัว Time Frame Week กันได้นะครับ Time Frame Week ก็ยังไม่มี MACD เช่นกันนะครับ เพราะว่า Data ยังไม่เพียงพอเพิ่งเข้าตลาดมาได้ไม่นาน ไปดูตัว Time Frame Day กันครับผม Time Frame Day มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปมี Histogram สีเขียวขึ้นจากเนื้อน้ำแท่งนี้แท่งแรกเลยนะครับ ปิดแท่งวันนี้นะครับผมถ้ายังเป็นเขียวเช่นนี้อยู่ก็เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อแล้วนะครับ วันแรกวันนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสายที่เทรดตาม Time Frame Day ก็ ปิดแท่งวันนี้ก็ซื้อได้เลยนะครับตาม indicator นะครับตาม Signal ที่ปรากฏนะครับผมก็ฝากไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัดก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับแล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับสองหมอขอลงทุนขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ